ชุมชนบ้านโคกใหญ่นะคะ นี่คือชุมชนบ้านโคกใหญ่นะคะ นี่คือถนนกลางหมู่บ้าน บ้านโคกใหญ่อยู่อำเภอแวงน้อยนะคะตำบลก้านเหลืองนะคะ นี่เรามาถึงตรงนี้ปุ๊บเราจะเจอศาลากลางหมู่บ้าน ก่อนทางโค้งนะคะ เราจะเลี้ยวก่อนศาลาเราเลี้ยวขวานะคะ เราเลี้ยวขวา เราไปวัดหลวงพ่อวรพจน์นะคะ วัดจุมพลนะคะ ไปแค่ 4 กิโล เราจะออกแวงใหญ่นะคะ แต่อันนี้อยู่ขึ้นอยู่อำเภอแวงน้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะถนนในหมู่บ้านก็จะเป็นคอนกรีตแบบนี้ มีหลายคนถามเพนว่า เป็นถนนอะไรนะคะ เป็นถนนคอนกรีตค่ะ หมู่บ้านนี้หมู่บ้านค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันนะคะ เรามาถึงตรงนี้ปุ๊บจะเป็นสี่แยกเล็ก ๆนะคะ สี่แยกเล็ก ๆ เราเลี้ยวขวาอีกทีนึงนะคะ นี่เราจะเห็นบ้านบ้านหลังนี้กำลังสร้างใหม่ นี่เขาสร้างใหม่ ถมสูงอีกโอ้สูงถมสูงมาก
ถมแข่งกัน
เออถมแข่งกันเลยหมู่บ้านเนี้ยนี่นะคะ ที่ดินของเรานะคะ เนี่ยจะเข้าซอยตรงนี้นะคะ ถามว่ารถยนต์เข้าได้ไหมเข้าได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ แห้งแล้วพ่อจะถอยเข้าไหมพ่อถอยเข้ามาเลยก็ได้ นี่นะคะ ถนน เป็นถนนคอนกรีตนะคะ มีคนถามเพนว่า มีทางเข้าไหมมีค่ะ เนี่ยค่ะ ถนนคอนกรีตเข้ามานะคะ มาเลยนะคะ เพนพามาดูบ้านหลังนี้ นี่บ้านของเราคือหลังนี้นะคะ หลังนี้ ตรงนี้นะคะ นี่คือถนนเข้ามาจากตรงนี้นะคะ นะคะเพนพาดู <laughs> หมาเยอะ นี่บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านหลังนี้ เนื้อที่156ตารางวานะคะ156ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดง นี่เลยนะคะ ใต้ถุนสูง หลังบ้านจะเป็นทุ่งนานะคะ เป็นทุ่งนานะคะ แนวเขตนะคะ แนวเขตจะไปถึงตรงเสาตรงนี้นะคะหลังบ้านจะเป็นทุ่งนา ลมจะผ่านเย็นสบายนะคะ เพนบอกก่อนเลยว่า ลมจะผ่านเย็นสบายโล่งนะคะ อันนี้เป็นบ่อเล็กๆนะคะ เป็นเมื่อก่อนเป็นบ่อเลี้ยงกบเลี้ยงปลานะคะ นี่เลยใต้ถุนบ้านนะคะ เพนให้ดูไม้ไม้ไม่มีปลวกนะคะ ไม่มีปลวกกินนะคะ ไม้ดีๆนะคะ ไม้ดีๆเลยนะคะแนวเขตของเราจะไปถึงตรงนู้นนะคะ ตรงขึ้นไปเลยนะคะ156ตารางวา ถนนก็จะเข้ามาถึงตรงนี้นะคะ เพนพาขึ้นไปดูบนบ้านนะคะ ขึ้นไปดูบนบ้านกันนะคะ บ้านหลังนี้ต้องทำนะคะ เพนบอกไว้ก่อนว่า มันกัดกัน <laughs> นี่ค่ะ คือบ้านหลังนี้นะคะ ถ้าจะให้ดี โครงสร้างที่เป็นสังกะสีเนี่ย เอาเฌอร่ามาต่อเติมได้เลยนะคะ เพราะหลังคาก็เป็นหลังคาใหม่นะคะ เป็นเมทัลชีทใหม่นะคะ พื้นก็เป็นพื้นไม้กระดานนะคะ ถ้ารีโนเวทจริงๆ บ้านหลังนี้จะสวยมาก เพราะว่าทำเลมันจะดีนะคะ รถยนต์จะเข้ามาแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เออ ขับรถไม่ได้ดูเลย หักให้หมดดิ มันตกหลุมตรงเนี้ย เธอต้องหักให้หมดเลยไปตรงนู้น นี่นะคะ สูงค่ะบ้านหลังนี้บรรยากาศดีนะคะ ต้องรีโนเวทนะคะ ถ้าไม่รีโนเวทบ้านหลังนี้ยังอยู่อาศัยไม่ได้นะคะ ต้องมารีโนเวทก่อนนะคะ แต่เพนเปิดไว้แค่ 350,000 บาทนะคะ หลังบ้านโล่งๆเลยนะคะ เนื้อที่ 156 ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะคะ